เป็นต้องตัดเลยแม่นบ่ครับ
ต้องตัด ถ้าบ่ตัดมันกล้วยเฮาก็สิบ่งามบ่สมบูรณ์ อันนั้นเหง้ามันก็สิบ่ใหญ่ ฮากมันก็สิบ่นั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่ในสวนกล้วยเด้อครับเด้อ พามาอัปเดตสวนกล้วยนะครับ หลังจากที่ปาดไป อันนี้เป็นสวนของน้าผมนะครับเด้อ สวนข้างกันนะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าพามาเบิ่งแหน่เนาะครับเนาะ แปลงนี้แหละครับที่เฮ็ดวิดีโอปาดหน่อกล้วยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ บ่ตายเด้อครับเด้อ ปาดออกแล้วนะครับ ต้นจะใหญ่กว่าเก่านะครับ จะเป็นต้นใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเก่านะครับ คือปาดให้เขาแตกยอดใหม่ออกมานะครับ ต้นกล้วยจะสมบูรณ์นะครับ อันนี้น้าเพิ่งตัดแต่งหน่อไปเด้อครับเด้อ 7 เดือนแล้วนะครับ เบิ่งลำต้น ลำต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ ครับพุ้นน่ะ นี่เป็นแถวเรียงสวยงามนะครับ ตอนปลูกนี่เอาเชือกดึงนะครับเด้อ มันค่อยจะตรง อันนี้พื้นที่ตัวนี้บ่ฮอดไร่นะครับ แต่ว่ากล้วยนี่ปลูกอยู่นี่ 300 ต้นนะครับ หนาตึบเลยนะครับ 1 เมตรคูณ 1 เมตรก็ได้นะครับ เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งก็ได้ หรือว่า2คูณ2ก็ได้นะครับ แต่2คูณ2กล้วยเราจะปลูกได้อยู่ประมาณ 500 ต้นนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แปลงนี้ก็ผมมาอัดวิดีโอการกำจัดหญ้านะครับ นี่คือเอาฟางคลุมเบิดทั่วแปลงเลยนะครับ บ่เกิด ถึงเกิดก็ส่วนน้อยนะครับ เบิ่ง หญ้าบ่ค่อยมี ตอนที่ปลูกแปลงนี้นะครับ โอ้ย แล้งก็แล้งครับ ดินแก่นก็แก่นนะครับ แข็งเป็นแข็งเลยขี้ดินนะครับ พอปลูกติดแล้วเบิ่งครับ เบิ่งลำต้น สวยงามอีหลีครับ สุดยอด 7 เดือนนะครับ เตรียมแตกปีแล้วนะครับ ปุ๋ยพอน้ำพอนะครับ 8 เดือนนี่คือออกปีแน่นอนนะครับ ก่อนที่พี่น้องจะลงปลูกนะครับ เริ่มแรกนี่ให้ แช่น้ำยากันเชื้อราก่อนนะครับเด้อเพื่อกัน เชื้อรามันกัดฮากนะครับ ลางเทื่อเราปลูกไปต้นมันใหญ่จั่งซี้เชื้อรามันกินนะครับ ก็สิได้ตัดต้นนั้นถิ่มไปเลย แช่ไว้2 คืน จากนั้นลงปลูกนี่คือ เอาปูนขาวโรยลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยแกลบแล้วก็ตามด้วยขี้งัวแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยยูเรียนะครับหลุมบ่ต้องขุดเลิกก็ได้ ปลูกลงไปจากนั้น 15-20 มื้อนะครับปาด หน่อได้เลยนะครับปาดหน่อประมาณ15 เซนนะครับให้เขาแตกยอดใหม่ถ้าพี่น้องบ่ปาดต้นมันจะเหี่ยวจะแหลมนะครับ ต้นน้อยแล้วก็ ต้นนั้นจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับพอออกปีออกหมากมาก็จะหน่วยน้อยๆแหลมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง หม่องที่ เกินหมากแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นไส้ดำเป็นไส้ดำวิธีแก้คือตัดถิ่มไปเลยนะครับตัดถิ่มให้แตก หน่อใหม่แล้วก็เฮาเลี้ยงหน่อใหม่เอานะครับ แต่ว่าอันนี้เลี้ยงได้ก็บ่ทันกันนะครับ เอาหน่อไว้ถ้าขาย ต้นว่ามันซ้ำแอวผมหมดแล้ว ต้นใหญ่แห้ง โอ้นะครับ อันนี้ใส่เป็นระบบน้ำหยดเด้อครับเด้อ ขึ้นน้ำนี่2 มื้อขึ้นก็ได้หรือว่า ขึ้นทุกมื้อก็ได้นะครับกล้วยหอมมักน้ำนะครับแห้งพ่อน้ำเท่าใดต้นแห้งใหญ่เท่านั้นครับ พ่อน้ำพ่อปุ๋ย ไปเบิ่งทางนี้ บวกมาทางนี้ หน้ากำลัง หดน้ำกล้วยหน่อยอันนี้เป็น แปลงที่3เลยครับนี่ปลูกอยู่นี่ นี่มาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ถ้าอันใดค้ำบ่อยู่นะครับการค้ำสองไปเลย ต้นใดมันเอียงแห้งๆนะครับ อยู่ตรงนี้ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เห็นบ่ค่อยชัดปานใด นี่นะครับต้นนี้ ประมาณนี้นะครับเด้อดินทางนี้7 หวี 8 หวีนะครับ ประมาณนี้ถ้า10 หวีขึ้นไปนะครับ กล้วยหอม จะหน่วยหน่อยนะครับ หน่วยหน่อยหน่วยบ่ยาวเขาต้องตัดออกนะครับเหลือ 7-8 หวีนะครับพอดี เพราะว่าจะแย่งอาหารจนเกินไป อ่ะมุดเข้ามาเบิ่งทางนี้เนาะ มีต้นหนึ่ง แตกปีอยู่ต้นหนึ่งหรือสองต้นนี่แหละครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไล่ๆกันดอก เบิ่งอันนี้ วับ สวยงาม แล้วเบิ่งต้นนี้ผมก็ตัดปีไปว่าง มือสองมือนี่นะครับ มาเบิ่งผมลืมให้เบิ่ง อีกอันนี้ คืออันนี้ครับ อุ้ย พี่น้องเบิ่งครับขนาดดินหินแห่เลยครับนี่ พ่อปุ๋ยพ่อน้ำ อันนี้น้ำหน้าผมนี่ขึ้นบ่ขาดตั้งแต่ ต้นใหญ่งามดี โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับพาพี่น้องมาอัปเดตสวนกล้วยยามแลงๆนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำนะครับ แล้วค่อยพอกันมื้อหน้าด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ